ถ้าเขาได้เห็นนี่นั่นมันมีพิเศษเลย
แล้วก็ เออ เล่นจ้าง เดี๋ยวเราก็ต้องไปใส่ดอก มีเงิน เออ เออ เน็ตแม่บ่ดี มันสุกไปแล้วเนาะ ส่วนมันไหลออกมา เน็ตบ่ค่อยดี เน็ตแม่บ่ค่อยดี
อันดอกนี้เหมือนช้างเลย
ม่วงหลายอยู่ มันบ่ค่อยกินดอกกันมากกว่า มันบ่กินได้หรอก อันนี้หน่วยเขามายังอยากกันกิน ให้นาเดียนทอดกันน่ะ
เอาน่ะ
ถือว่างามอลังการ
งั้นไปอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ให้เอาหนาผู้เฮ็ดนำแนว ไปหัวผู้เฮ็ด
บัวโคตรคนอยู่ที่อยู่นี่ขาย
แม่นเฮ็ดงานบ้านเฮามัน
คนอยู่ที่
แซ่บ
มีคนถามซื้อมาขายแล้ว
มาเบียง ตั้งแต่งตัวน้อยๆ นั่นก็เมื่อยแล้ว
เป็นช้างอีกแล้วอะ
ทอดให้นะทอด เอาไปจางบ่เสียงมันแหนนึง
ไปนกกระทางเบิดแล้วบ่
จักแล้ว ชาติยังไม่รู้ ยังไม่ได้ชิม ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย
ยังเป็นแบบนี้เป็นงูสวัสดิ์อยู่ที่
ไปนี่
งามนี้ไหมมันงามนี้โบราณ
เป็นห่วงเลย
นี่แอว